ประเทศไทยมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร จุดที่ผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยนายก้องศักดิ์ยอดมณีบอกว่างบซีเกมไทยแพ้กัมพูชาพันล้าน พร้อมระบุปัญหาใหญ่คือการเมืองเปลี่ยนบ่อย แล้วงบจัดแข่งรถโมโตจีพีที่สนามบุรีรัมย์วงเงิน 4,000 ล้านบาททำไมใช้เวลาแค่ 5 วัน ใครเป็นคนเสนอ ใครเป็นคนชง ใช่การกีฬาแห่งประเทศไทยหรือไม่ ถ้าใช่ประเด็นนี้น่าจะฟังไม่ขึ้น ส่วนรัฐมนตรีและนายกอนุทินบอกว่ามาแค่ 2 เดือน ถ้า 5 วันยังทำได้ 2 เดือนก็น่าจะฟังไม่ขึ้นเช่นกัน ใช่หรือไม่ ถ้าใช่เรามาดูกันต่อกับปัญหาใหญ่ที่ผู้ว่าการกีฬาบอกว่า การเมืองเปลี่ยนบ่อยแล้วเปลี่ยนบ่อยต้องเป็นอย่างไรซีเกมต้องเตรียมการช้าซีเกมต้องเงียบเหงาซีเกมต้องเปลี่ยนเป็นซีพีเกมหรือไม่ สนามต้องพังลำโพงต้องไม่ดังเก้าอี้ต้องพังไฟสนามต้องแหว่ง เบี้ยเลี้ยงต้องไม่มีพร้อมมีโฆษณาซีเกม 888 หรือไม่ ต้องใช้งบปรับปรุงห้องน้ำ 40 ล้าน ปรับปรุงสระว่ายน้ำ 300 ล้านหรือไม่ และการที่นายก้องศักดิ์เป็นผู้ว่าการกีฬามาเกือบ 8 ปี หรือเกือบครบ 2 สมัยต้องทำผลงานออกมาแบบนี้ใช่หรือไม่ ล่าสุดการกีฬาแห่งประเทศไทยออกประกาศจะดำเนินการตามกฎหมายหรือปิดปากคนวิพากษ์วิจารณ์ผลการจัดงานซีเกมครั้งที่ 33 นี้ แล้วผู้ว่าการกีฬาและพนักงานการกีฬารับเงินเดือนและใช้จ่ายเงินงบประมาณจากภาษีประชาชนหรือไม่ ถ้าใช่ก็ยอมรับแล้วปรับปรุงและแก้ไขอย่าให้ขายขี้หน้า อย่าให้อายชาวอาเซียนเขา ถ้าทำไม่ได้นายก้องศักดิ์ผู้ว่าการกีฬาก็ลาออกไป คุณว่าจริงไหมครับ